โอเคมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ต่อไปหมวดของคิ้ว คิ้วเนี่ย เรียกว่าเป็น all time favorite เลย หนูนาจะใช้ทั้งหมด สาม step นะคะ ก็คือดินสอ ร่างโครง shadow ฝุ่นคิ้ว เติม แล้วก็ใช้มาสคาร่าคิ้ว สาม อย่างนี้นะคะไม่ได้เลยนะคะ ดินสอในการร่างโครงเนี่ย ยังไม่มี favourites ที่สุด หนูนาเป็นคนใช้อะไรก็ได้ ยกเว้นเนื้อต้องไม่แดงเท่านั้นเอง นอกนั้นจะเป็นเนื้อ waxy เป็นอะไรนาใช้ได้หมด แต่ถ้าเป็นฝุ่นเนี่ยนำไม้เรื่องสีและเรื่อง texture ของเนื้อของ shadow บางแบรนด์มันค่อนข้างเป็นฝุ่นนิดนึงมันจะใช้ยาก สี pay off เป็นยังไงก็ได้อย่างนั้นอยู่แล้วแหละ คิ้วอะเนาะ ถ้าเป็นฝุ่นมากบางทีมันใช้ลำบาก ที่เราแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อย บางจุดเรามันเราเขียนไปอย่างเงี้ยตกลงมา ด้วยความที่เนื้อ shadow แบบค่อนข้างละเอียดนิดนึงเวลาปัดมันก็จะแบบเป็นสีติดอะไรเงี้ย เรื่องเนื้อเนี่ยก็สำคัญ เอาเป็นว่าหนูนะชอบ heavy rotation มากที่สุด หนึ่ง ไม่มีติ่งแดงแล้วสองคือมันมีตั้งแต่ดูดีอ่อนสุดไปจนถึงเข้มสุดแบบสุดโต่งอะสีอ่อนหนูนะก็ใช้นะ เอาไว้ light จมูก สีอ่อน light จมูกที่สวยเบอร์สองเนื้อและทุกอย่างชนะ ใช้อยู่ประจำมาสคาร่าคิ้วก็เป็นของ heavy rotation อีกเหมือนกัน ทำไมถึงชอบ เพราะว่าสีเวลาเราปัดเนี่ย เราปัดไม่ได้ย้อมทำให้ส่วนหนึ่งของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งขนคิ้ว fade ลงหวีให้มันไปในทางเดียวกัน นั่นคือจุดประสงค์ที่นาใช้ ไม่ได้ต้องการที่แบบผมฉันสีทองฉันจะย้อมมันทองทั้งหมดทำให้มันเรียงเส้นไม่ปลิวไปปลิวมา เพราะว่าหนูนะไม่ได้ตัดเส้นคิ้ว แล้วก็ applicator ค่อนข้างแข็งหวีง่าย ชอบ palette แต่งตา เลือกไม่ได้เหมือนกันนะ เป็นคนบ้า palette มาก แต่ที่ใช้บ่อยแล้ว happy แล้วมีความสุข แล้วก็ชอบอะมี high end สองตัว drugstore หนึ่งชิ้นนะคะ เป็น drugstore ก่อนละกัน The Nudes Maybelline ทำไมถึงชอบปกติหนูนาเป็นคนแต่งทั่วๆไป แต่งไปเจอเพื่อน แต่งไปออกงาน ถ้าไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ได้มีธีมที่ฉูดฉาดมาก ก็จะใช้ประมาณน้ำตาลทองดำอยู่ประมาณเนี้ย เนื้อสีเขาโอเค ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ มันมีทอง มันมีน้ำตาลด้าน ทั้งน้ำตาลคัดเบ้า น้ำตาลหางตาคัดเบ้า หรือแม้กระทั่งทาน้ำตาลนี้ แล้วก็คัดเบ้าด้วยน้ำตาลเข้มก็สวย ดำเอาไว้สำหรับเพิ่มความเข้มที่โคนขนตา มี สาม ช่องนี้จริงๆก็ได้หลายลุคและจะทาอันนี้ทั้งเปลือกตาแล้วก็คัดเบ้าด้วยอันนี้สีดำก็ได้อีก ดันสีโบนัสที่เหลือ ตานี้เป็นเนื้อ matte ขาวนี้เป็นเนื้อ matte เอาไว้ไฮไลท์โหนกคิ้ว สีไฮไลท์สามารถเอามา light จมูกก็ยังได้ palette เนี้ยเป็นอะไรที่ happy มาก สามารถหยิบไปสมมติไปไหนก็ได้ สิบ วันก็สามารถ create ได้ไม่ซ้ำกันนะเพราะว่ามันมีสีทองอีก สีทองจับคู่กับเป็นทอง copper นี้ก็ได้อีก อะไรอย่างเงี้ยในราคาที่คุ้มค่า เพราะว่าเขาจับสีมาให้ดีอะ palette high end ที่หนูนาชอบมากก็คือ Naked สอง จริงๆ หนูนาเป็นคนแต่งตา basic มาก ถ้าไม่ได้ไปไหน หนูนาจะบล็อกตาเดิมๆ ตาน้ำตาล ทองทองน้ำตาลอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น palette เนี้ยเป็นอะไรที่ มันเป็นหนูนามากที่สุด ไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าต้องรีบวิ่งไปไหน ไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศหรือไปอะไรก็ตาม ถ้ามี palette เนี้ยคืออยู่ได้เป็นเดือนอะมีสีที่ไม่ต้องคิดมากแล้วเนื้อสีของของ Naked ดีอยู่แล้ว เลยรู้สึกว่ามันสามารถ create look ได้ทั้ง neutral ทั้งทั้ง smoky จริงๆ palette Naked หนึ่งก็โอเค แต่ว่านารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นหนูนามากกว่า เพราะว่ามันมีความ copper มากกว่า ส่วนอีก palette high end หนึ่ง The Balm จริงๆ The Balm เนื้อของ Shadow อะดีนะ texture ของ The Balm มันจะให้เนื้อกำมะหยี่กำมะหยี่นิดนึง หนูนะชอบมากๆ matte palette ก็ใช้ประจำเลย ทำไมถึงชอบอันนี้ เพราะว่า หนึ่ง เนื้อดี สีดี สีดีมากๆ แล้วก็มีสีครบทุกอย่างที่หนูนาต้องการสามารถจะ create ได้ หนูนาเป็นคนชอบ glitter ออกเงินเงิน เราจะเอามาตบทับตรงกลาง เวลาแต่งสีอะไรก็ตาม เอาอันนี้ตบทับจะเป็นอีกลุคหนึ่งทันที หรือว่าจะมาฟาดหัวตาก็ได้ มีสีนี้กันตาย มีสีคัดเบ้า จริง ๆ อันนี้ไม่มีดำด้านเลยนะ แต่มีน้ำตาลเข้มด้านนี่ถือว่าแบบชนะแล้วอะโอเคแล้ว แล้วก็มี glitter ทอง มี shimmer ชมพูม่วง อันนี้สวยมาก แล้วก็มีม่วงแบบ shimmer ไฮไลท์ตรงนี้ที่เขาให้มา คล้ายๆกับ Mary Luminizer คล้ายๆนะ แต่ว่ามันให้ปิ่งทองมากกว่านิดนึง แถมมีลิปสองอันไม่เคยใช้ อยู่ในตลับมันก็แอบยากนิดนึงต้องใช้พู่กันนะเนาะ palette นี้ถือว่าคุ้มค่ามาก ชื่อ palette Rockstar Face Palette ละ mascara ที่เรียกว่าเป็น all time favorites ก็คือตัวนี้ Architect โฟร์ ดี L'Oreal หลายๆ คนก็รักเขานาชอบ เพราะว่าเวลานาปัด mascara หนูนาจะปัดอย่างต่ำสามที ครั้งแรกจะต้องเป็นตัวนี้เสมอ ไม่สามารถมีตัวไหนเป็นครั้งแรกแล้ว work เท่าตัวนี้ เพราะตัวนี้ไม่ได้เพิ่มความหนา ไม่ได้เพิ่มความยาว แต่ทำให้เรียงเส้นแล้วเส้นขนตาแข็ง มันเป็น base ครั้งแรกที่ดีมาก ลองคิดดูเวลาเราดัดขนตาสมมติดัดซะดีซะงอนแล้ว แต่เราไปใช้มาสคาร่าตัวที่ทำให้ยาว มันไม่ได้ทำให้แข็ง มันก็ต้องฟิวลงมา หรือทำให้เพิ่ม volume เพิ่ม volume ไม่ได้ทำให้ตัวขนตาแข็ง มันก็ฟิวลงมา แต่ตัวนี้ค่อนข้างเบา ไม่ทำให้หนา เพราะฉะนั้นทำให้ขนตาคงรูปการที่เราดัดได้ แต่ตัวนี้ก็ไม่สามารถทำให้ขนตาหนูนะสวยได้ ถ้าเกิดใช้ตัวนี้ตัวเดียวนาก็จะมาใช้อีกตัวหนึ่งคือ Maybelline Lashionista เป็นตัวที่สามารถเพิ่มความยาวได้แบบ Amazing มากๆ มีไฟเบอร์แบบเพิ่มความยาวได้แบบ โอ้โห สุดยอดอะตัวเนี้ยจริงๆ ใช้ตัวนี้และใช้ตัวนี้เนี่ย ก็โอเคแล้วนะ แต่หนูนาเป็นคนบ้าปัดขนตาไง ถ้าเกิดจะไม่ติดขนตาคือจะต้องปัดให้มัน firm มาก แล้วโค้ดที่ สาม เป็นโค้ดนี้ที่ดีมาก Revlon Lash Potion เป็นตัวที่ทำให้ขนตาหนา พอครั้งแรกโครงดีขนตายาว แล้วก็ใช้อันนี้ในการที่ทำให้มันหนาปัดซ้ำปัดซ้ำขนตาฟูหนามาก โอเค สาม ตัวนี้happy เป็น products ที่เกี่ยวกับตาทั้งหมด อย่างแรกหนูนะต้องบอกว่าหนูนะไม่ค่อยใช้อะไรที่ทำให้ shadow ติดทน ขี้เกียจใช้เป็น shadow stick ไปเลย หรือใช้อะไรที่เป็น pot เป็นสีๆไปเลย พอใช้แล้วใช้ shadow อะไรกดทับมันก็จะอยู่มันก็จะทน stick ที่หนูนาชอบมากที่สุดคือ texture เนื้อดีทุกอย่างดีก็คือ Sephora นะคะ ต้องเป็นรุ่น waterproof ด้วยนะ มันจะมีสีน้ำเงิน ติดเห็นแบบสีน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้ป้ามันจะเขียน waterproof สูตรที่ไม่ waterproof นะไม่รู้ว่ามันทนหรือ texture เป็นยังไง แต่สูตรนี้คือดีมาก บอกเลยว่าดีทุกสี ขึ้นอยู่กับสาวๆ แต่งหน้าแบบไหน เป็นคนแต่งหน้าแบบ neutral เป็นคนแต่งหน้าแฟนซี ก็ไปเลือกสีเอา แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทาแล้วทำให้ shadow ที่กดทับไปอยู่ดีมาก และอันนี้ก็คือแบบ blend ดีมากจริงๆ ต่อไป liner ละกันเนาะ หนูนาไม่มี magic liner หรือไม่มี liner เป็นเจล เป็น favorites เลยนะ เพราะว่าใช้ก็ยังไม่ได้อินอะไรกับอันนะคะ แต่ว่าหนูนาเป็นคนอินกับ liner ดินสอ มี สอง ยี่ห้อที่ตอนนี้ชอบมากๆ เป็นสีดำนะใช้ของเมลินดา เรียกว่าเป็น best of the best ของปีที่ผ่านมา เพราะว่าคิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะแต่งลุคไหน เอาวันนี้เขียน inner ก่อน แล้วก็ใช้แปรงอะไรก็ได้ หัวเล็กๆ เนี่ยทำให้โคนขนตาฟุ้ง ปัดมาสคาร่าจบ แล้วรู้สึกว่าเมลินดาเป็นอะไรที่ดำกริบ creamy ดี ไม่ทำให้ทุกอย่างเจ็บอะตรงขอบตา เป็น inner แล้วไม่เลอะ มันแห้งช้านิดนึงนะนะว่ามันน่าจะเปื้อนสำหรับคนที่ชั้นตาหลบใน พอเวลาเขียนเสร็จปุ๊บลืมตามันอาจจะเปื้อนได้ เพราะว่ามันต้องรอสักพักหนึ่งครึ่งนาที ก็อย่างว่าแหละมันถูก แล้วมันดำมันดี มัน creamy ก็ต้องรู้วิธีการใช้เขานิดนึงนะคะ อันนี้ใช้หมดมาประมาณ สี่ห้า แท่งแล้ว แล้วก็ซื้อเก็บสต็อกไว้เป็น สิบ แท่ง ใช้ครั้งหนึ่งนะก็เหลาครั้งหนึ่งใช้ครั้งหนึ่งก็เหลาครั้งหนึ่งก็หมดเร็ว liner สีน้ำตาลที่ชอบมากก็คือของ Clio เป็นตาลเข้ม dark brown จริงๆ waterproof ไม่เลอะเปื้อนเลยระหว่างวัน happy ดีมาก ยังไม่เจอ liner สีน้ำตาลอะไรที่เจ๋งเท่านี้ณตอนนี้มีอันเนี้ยที่ดีที่สุด ไฮไลท์หัวตา มี สอง ตัว ตัวหนึ่งเป็น Auto Pencil ของมิลเล่สีขาวดีมาก บางทีมันวาวก็จริงแต่ฝนหลายรอบไม่ค่อย pigment เท่าไหร่ แต่อันนี้เนื้อดีมาก แล้วก็ทำให้หัวตาวาวสวยมาก อันนี้คือเป็น Auto Pencil นะ แต่ถ้าเกิดอยากได้ความเยิ้มขึ้นมาอีก ใช้ของ Etude House ลักษณะแบบนี้จิ้มจุ่มหัวแปรงเนี่ยเล็กเรียว สามารถซอกซอนไปถึงหัวจริงๆ ดีมากแล้วทำให้ตาหวาน สีที่นาใช้มันจะเป็นสีออกแชมเปญแชมเปญที่จริงๆมันมีขาวด้วยแต่นาแบบรู้สึกว่าขาวมันดูหลอกไป ใช้สีแชมเปญแชมเปญอย่างนี้มันดูเนี่ยค่ะ มันดูแบบหวานฉ่ำเออสวยอะค่ะ เลยชอบ ต่อไปเป็นกาวติดขนตาจริงๆก่อนหน้านี้อินกับ ดี ยู พี ใช้มาตลอดหลังจากที่ที่ติดขนตาชูที่เป็นรุ่นแรกที่มันเป็นหลอดสีขาวได้ discontinue ไปแล้ว แล้วเขาก็มีสูตรใหม่มาซึ่งไม่ happy คือ ดี ยู พี เนี่ยจะมีบางจังหวะระหว่างวันที่มันหัวตาเปิดหางตาเปิดแบบอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกนะก็คิดว่ามันเป็นปัญหาของคนที่ติดขนตาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เลยรู้สึกว่าแบบเออก็ไม่เป็นไรกาวฉันใช้ไม่แพ้แล้วก็ติดง่ายก็โอเค แต่หลังจากที่ลองใช้ยี่ห้อ เอ็ม วาย เอ็น เอ็กซ์ เนี่ย Minx เนี่ยนะคะ แล้วทุกอย่างนะติดง่ายไม่เหม็นไม่แพ้ดีเหมือน ดี ยู พี แต่สิ่งที่ดีกว่าคือระหว่างวัน ตั้งแต่ที่หนูนาใช้มาหลายเดือน ไม่เคยหัวท้ายกระเดิกเลย เลยรู้สึกว่าคนก็เอาเป็นว่ารักอันนี้มากกว่า ดี ยู พี แล้วเย้เหลือแค่ลิปสติกกับแปรงนะคะ โอเค ลิปสติกบอกเลยว่ามีหลายยี่ห้อ แต่ว่าแต่ละยี่ห้อก็จะมีเหตุผลของเขานะ Stain ที่เพิ่งมาค้นพบของ Sephora นะคะ ที่หนูนาได้มาจริงๆแล้วหนูนา มีความรู้สึกว่าคำว่า best of เครื่องสำอางที่จะเอามาพูดกันในเนี้ยไม่ได้แปลว่าเป็นเครื่องสำอางที่ใช้มานานแล้วชอบ อาจจะมาใช้แค่ปลายปีแล้วรู้สึกมันชนะทุกอย่างตั้งแต่ที่ใช้ต้นปีมาก็ได้ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวนั้น Sephora ไม่ดีตรงที่ว่ามันมีสีเลือกน้อยมาก ที่เมืองไทยอาจจะมีสองสีที่สิงคโปร์มีสามสี ซึ่งนาซื้อสีแดงกับสีนูดมา ใครได้ดูสิงคโปร์ haul ก็น่าจะเห็นแล้ว นูดชมพูเนี่ยเวลาทานะว่าเนื้อมันไม่ดีเท่าตัวนี้ ตัวนี้มันให้เนื้อ Stila ที่มันเป็น stain มากๆ เป็น dupe กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือดีมาก เนื้อสีดีมาก คือถ้าหนูนาทาปากสีแดง ยังไงหนูนาต้องใช้ stain ก่อน เพราะว่าอย่างนี้ อย่างเวลาหนูนากินอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่ากินข้าวเสร็จอะบางทีสีนูดเราทาแบบไม่ต้องดูกระจกอะก็เติมได้ แต่ถ้าเป็นสีแดงถ้าเราไม่มี stain ในการควบคุมขอบที่ดีแล้วก่อนเนี่ยนะ กินเสร็จแล้วเราเติม เราต้องมองกระจกใกล้ๆแล้วเราต้องค่อยๆค่อยๆทุกอย่างมันก็ยังอยู่ตรงกลางจะหายขอบยังอยู่ก็คือที่เราทา stain เนี่ยเราทาแบบไม่ต้องมองกระจกอะสีแดงอะทาไปเมมก็สวยแล้ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมสีแดงจะต้องมี stain ก่อน ก็เลยรัก Sephora ลิปสติกที่เหลือเนี่ยนะคะ แบ่งเป็น High End กับ Drugstore แล้วกันเอา Drugstore ก่อน Drugstore ที่หนูนารักมากๆมากๆมากๆ แล้วมีสีให้เลือกเยอะมากๆ Golden Rose หนูนาอินกับเขามาก เพราะว่าเนื้อของเขา High Finish Matte ที่ไม่ทำให้ปากแห้งเออ หนูนาว่าดีกว่าเนื้อของ MAC อีกนะ โอเค ใครที่ชอบลิปสติก matte เนี่ย ก็ใช้ MAC ก็จะ happy ใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมันไม่ทำให้ปากแห้ง แล้วมันก็มีสีให้เลือกเยอะ เนื้อสีมันดีมากๆอ่ะ โอเค นายกตัวอย่าง เนื้อสีมันดีมาก ดูดิ สีมันดีมากๆ เนื้อสีดีมากๆ ไม่ว่าจะสีอะไร ทาแล้วก็คือ happy ด้วยความที่ texture ดี แล้วสีที่เขาทำมามันเป็นสีที่ดูแพงอะค่ะ ดู counter brand finish ดี ทุกอย่างดี ถูกโอเคเป็น drugstore อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Wet n Wild นะคะ ที่หลายๆ คนรักกัน ถ้าให้เลือกระหว่าง Wet n Wild กับ Golden Rose นะคะ หนูนะให้ Golden Rose ชนะในเรื่องของ texture แต่ในเรื่องของสีนะรู้สึกว่าสีของ Wet n Wild classy กว่า มันคลาสสิกกว่า Golden Rose มันจะไม่มีสีสีแบบอย่างเงี้ย nude nude อย่างเงี้ย nude nude ขนาดนี้ไปเลยอะไม่มี Golden Rose มันจะทำเฉดสีแดงเยอะมากเลยนะ โทนชมพูกับสีแดงเยอะมาก ส้มๆอ่ะไม่ค่อยมีซึ่งหนูนาจริงๆนะอินกับอะไรส้มๆ ใช่ไหม Wet n Wild จะแห้งกว่า เพราะฉะนั้นคนที่ชอบ MAC ก็อาจจะชอบ Wet n Wild จริงๆแล้วอ่ะสองแบรนด์เนี้ยชนะในเรื่องของ texture กับสีสำหรับคนที่รักลิป matte นะคะ ยังไงก็ไม่ผิดหวังอะแต่ตัวเนี้ยถ้าปากแห้งมากจะไม่ happy มันจะเป็นขุย บางคนก็จะไม่ชอบเพราะมัน matte มาก แต่ถ้าหนูนาจะใช้อันนี้หนูนาก็ต้อง make sure แล้วว่าปากตัวเองตอนกลางคืนก็คือต้องบำรุงหนักตื่นเช้ามาก็คือ scrub ซะจนเนื้อปากแบบไม่เป็นขุยใช้แล้วก็จะ happy มากๆ Drugstore หมดไปแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเป็นลิป high end ที่หนูนาใช้บ่อยมาก หนูนาเป็นคนชอบทาปากสีออกส้มๆอะไรเงี้ย ลิปที่ใช้บ่อยมากในช่วงปีที่ผ่านมาก็คือ MAC Glammatista นะคะ รุ่นเนี้ยหนูนารู้สึกว่าเนื้อ texture อะให้ finish matte เหมือนรุ่นปอกดำทั่วไป แต่หนูนาว่าเนื้อดีกว่า นาไม่รู้นะคิดไปเองหรือเปล่า แต่นามีความรู้สึกว่าเนื้อเขานิ่มกว่า เนื้อดีกว่า รักสีนี้มาก นาชอบนา love อะนาชอบสีนี้มากๆเลย texture ในรุ่นนี้ของทุกสีอะก็คือดีหมด อันนี้ก็ก็มีหลายแบรนด์ที่มีเนอะส่วนอันนี้ก็จัดไปนิดนึงก็จะต้องหาลุคที่เหมาะสม เอาเป็นว่าชอบสีนี้มาก เป็นส้มที่ดูชิคอะเออ เป็นส้มที่ดูไม่ตลาดอะส้มที่ไม่ได้หาได้ทุกแบรนด์อะเอางี้ดีกว่า เป็น High End อีกตัวหนึ่งที่หนูนาชอบทั้ง texture ทั้งสีทุกอย่าง เป็น texture ที่ดีเกือบที่สุดแล้ว เป็นลิปสติกที่ดีที่สุดดีกว่า Tom Ford คือ Charlotte นะคะ เนื้อ Charlotte เนี่ยดีมากๆ ไม่มีที่ละ ดีมากๆ คือ อันนี้ก็เป็นส้มที่แบบ complicated อะส้มแพงอะส้มดีอะส้มที่ไม่ได้หาได้ทุกแบรนด์เหมือนกัน มันจะให้ส้มที่แบบส้มที่ตุ่นอะเออเอางี้ ส้มอันเนี้ยส้มชิคดูวัยรุ่นหน่อย อันเนี้ยดูผู้ดีอะเออดูส้มผู้ดี เพราะว่าตัวเองชอบทาสีส้มใช่ไหมล่ะ ตัวเองก็จะชอบแบบชอบ texture ของลิปสติกแบรนด์ไหนก็จะพยายามหาสีส้มของแบรนด์นั้นอะไรอย่างเงี้ยเฉดแต่ละแบรนด์มันก็จะไม่เหมือนกันนะเนาะ texture ของ Charlotte นี่เป็น texture ที่แบบ ชนะทุกแบรนด์เลย หนูนะให้ชนะทุกแบรนด์เลย บอกเลยว่าไม่ว่าจะสีไหน ใครที่จะชอบแบบสีโทนนูดแดง vampy นิดนึงหรืออะไร ก็จะชอบ Charlotte มากเพราะว่าเนื้อดีสิ่งเดียวที่นางไม่ชอบแค่อย่างเดียวเท่านั้นเลยคือการติดแน่นทนนานมันไม่ค่อยแน่นเท่ากับ MAC หรือ Golden Rose หรือ Wet n Wild เท่านั้นเองแต่เนื้อสีดี กินข้าวเสร็จก็เติมก็ก็หมดปัญหาแล้วแต่แบบมันไม่ค่อยทนเท่านั้นเองแหละแต่เนื้อทุกอย่างดี โอเค high-end อีกแบรนด์หนึ่งที่หนูนารักมากก็คือ Burberry ได้มาและอย่างที่บอกว่าชนะแบรนด์ลิปสติกที่ใช้มาทุกแบรนด์เลย เนื้อดีมากอ่ะหนูนาให้ชนะเป็นที่หนึ่งเหมือนกันในเรื่องของเนื้อนะ แต่ในเรื่องของ selection ของสี Burberry ไม่ค่อยมีสีมีน้อยอะเฉดนูดก็มีแค่สองเฉดเอง ติ่งชมพูติ่งส้ม ซึ่งนะก็รู้สึกว่าธรรมดา หนูนาซื้อนูดแบบติ่งชมพูมา เนื้อก็โอเคระดับหนึ่งแต่ชมพูอย่างนั้นมันก็หาใน Tom Ford หาในอะไรก็ได้ แต่สีนี้มันแบบมันแซ่บมากอะแดงที่แซ่บอะแดงที่สวยแล้วประกอบกับเนื้อที่ดี ติดแน่นทนนานไม่ปากแห้งโหรักมาก แล้วก็แพ็กเกจที่ดู complicated มาก ดูแบบ sophisticated มากอะรักลิปสติกแบรนด์สุดท้าย NARS ต้องรุ่น matte ด้วยนะ ถึง happy เขาทำสีมาให้ดูไฮโซ ดู high-end ดูดีอะอย่างอันเนี้ยนะซื้อติ่งส้มมา เป็นแดงที่สวยแล้วก็เนื้อ เนื้อมันจะแห้งกว่า สองตัวนี้นะ เนื้อมันจะแห้งกว่าเพราะว่ามันเป็นลักษณะดินสอนี่ ถ้ามันไม่แห้งขนาดนี้มันอาจจะฟอร์มตัวเป็นแท่งไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเนื้อดีมากแล้วสีติดทนมากทาตอนเช้า กินข้าวเช้า ข้าวกลางวันบ่ายๆยังอยู่แต่หายไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สีติดแน่นทนนานพอมากๆ เวลาไปเที่ยวอะไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย เราคงไม่มีเวลามานั่งเติมปากตลอดเวลาทาเช้า แล้วก็มาเช็คอีกทีบ่ายๆแก่ๆ ก็คือปากก็ยังอยู่ก็คือเติมนิดหน่อยเอง ดีมากจริงๆอย่าเพิ่งเหนื่อยนะ เหลือแปรงเป็นหมวดสุดท้ายแล้ว แปรงที่หนูนาเอามาพูดวันนี้เป็นแปรงขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวัน ปกติแต่งหน้าเสร็จปุ๊บก็ต้องเซ็ตด้วยแป้ง แปรงที่จะใช้เซ็ตแป้งประจำเลยแล้วรู้สึกว่าหาอะไรแทนไม่ได้แล้วก็คือ สอง ตัวนี้ Puff เนี่ยใช้กับอะไร Puff ใช้กับเป็นฝุ่นหรือว่าเป็น press อัดแข็ง Puff เนี่ยหนูนาไม่ใช้กับแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นนะ เพราะว่าถ้าใช้ puff มันจะแน่นมากเกินไป เวลาใช้ก็คือกดแล้วก็ใช้ลักษณะกดนะคะ กดกับแป้งแล้วก็กดกับหน้า กับอีกอย่างหนึ่งก็คือแปรง แปรงเนี่ยใช้กับแป้งอัดแข็งผสมรองพื้น แตะที่แป้งแล้วก็เอามาวนที่หน้า มันจะทำให้หน้าไม่ cakey ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่ใช้ผิดวิธีมันก็ส่งผลลัพธ์ให้ finish ออกมาที่ไม่เหมือนกัน บางคนใช้แป้งตัวนี้เป็นคราบบางคนใช้ตัวนี้ไม่เป็นคราบบางคนใช้ตัวนี้ทน บางคนใช้ตัวนี้บอกไม่ทนเลยอะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราใช้ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้เป็นอะไรที่ต้องใช้ตลอด แล้วแปรงปัดแป้งใช้แปรงอย่างอื่นไม่ได้หรอ นารู้สึกว่า dense ของ Real Technique รุ่นนี้เขาทำมาสำหรับแป้งดีมาก มันมีการตัดขนที่เป็น layer เป็นพุ่มกำลังดี มันแน่นกำลังดีอะเออเลยชอบ เป็นแปรงเซตแป้งก่อนละกัน หนูนาจะใช้แปรงของ Sigma เนี่ย เอฟ สามสิบห้า ตัวนี้เนี่ยนะ ลักษณะเป็นเป็น pencil หัวยักษ์อะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ใช้เซตแป้งใต้ตาทุกวัน ใช้บ่อยมากเพราะว่ามันนิ่มกำลังดี แล้วมันก็ซอกซอนมาถึงซอกจริงๆอะนะ ลองคิดดูดิ ใช้พัฟในการลงแป้งอย่างเงี้ย มันลำบากนิดนึง แต่ถ้าเกิดใช้อันเนี้ย นึกออกปะแล้วบางทีทาอายแชโดว์อะไรที่มันเป็นฝุ่นมากๆใช้อันเนี้ยปัด เออ มันดี มันต้องมี สามารถลงไฮไลท์โหนกแก้มได้ด้วย ไฮไลท์สันจมูก ไฮไลท์ได้ กับแปรงหัวคล้ายๆกันของ อี แอล เอฟ คือ อี แอล เอฟ Elf เนี่ยมันมีแปรงหลายรุ่นมาก รุ่นที่มันเป็นสีดำนะมีความรู้สึกว่าขนจะนิ่มที่สุดในทุกลายของแปรงนะคะ เพื่อนๆลองดูที่เลือกอันนี้เพราะว่ามันนุ่ม แตะ brush ขึ้นมาทา ตัวเนี้ยให้การกระจายตัวของ brush ได้ดีมากๆ นิ่มมากๆ ไซส์และทรงพอดีกับการปัดแก้ม ถามว่า contour ได้ไหมนะรู้สึกว่ามันนิ่มเกินไปในการที่จะ contour ให้มันอยู่กับที่อ่ะ คือ contour มันต้องแปรงนี้ของ Illamasqua Illamasqua นี้เนี่ยขนหนาแน่นกว่าตัวนี้ ตัว Elf เนี่ยเหมาะกับการปัดแก้มจริงๆ เพราะว่ากระจายตัว แต่ตัว Illamasqua ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการ contour มาก ขนมันแน่น มันหนา มัน control ง่าย เนี่ยในการ contour มันก็ไม่เหมาะการบรอนซ์จริงนะ เหมาะกับการ contour มากกว่า อยู่ในจังหวะที่แบบดีมากอะอันเนี้ยแปรง NARS อีกอันนึงเป็นแปรงที่สามารถจิ้ม contour แล้วก็ไม่ต้องมองกระจก ก็จะได้จังหวะที่รู้เลยว่าจะต้อง contour ตรงไหน มันสะดวกใช้ง่าย ไม่ต้องคิดมาก คือหนูนาเป็นคนบ้าแปรงอยู่แล้ว บางคนอาจจะแบบแปรงเดียวได้ทั้งปัดแก้มไฮไลท์นู่นนี่นั่นอะไรเลย แต่หนูนาเป็นคนที่ชอบแยกแปรงในการทาส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าถือสาหนูนาเลยแล้วกันนะ ใครชอบ contour แนะนำสองตัวนี้ ต่างกันยังไงตัวนี้มันกระจายตัวมากกว่า ตัวนี้สามารถเอาไว้ลงพวกบรอนซ์ได้บริเวณใหญ่ เพราะว่ามันขนมัน fluffy อ่ะ มันบานอ่ะ ใหญ่กว่า แต่ตัวนี้ค่อนข้าง precise นิดนึง contour ที่มันเป็นจุดต้องการให้มันคมชัดนะคะ แปรงสองอันสุดท้าย อันนี้อยู่กับหนูนามาต่ำๆต้องมี สี่ห้า ปีอะของ Skin Food ชอบเพราะว่าแปรงอันนี้เอาไว้เขียนคิ้ว รักแปรงอันนี้มาก น้อยมากที่จะเจอแปรงเขียนคิ้วที่สั้นกับตัวด้าม การเติมสีคิ้วลงไป มันควรที่จะ control ง่ายในการมีขอบมุมอะไรอย่างงี้นึกออกปะเพราะฉะนั้นสั้นมันยิ่ง control ง่าย แล้วเนื้อ dense มันหนา เมืองไทยมันไม่น่ามีหนูนาซื้อที่เกาหลีอะนะ ลองไปดูกันได้นะคะ ถ้าเกิดใครใช้อันนี้แล้วจะรู้สึกชอบไม่อยากใช้ที่เขียนคิ้วของยี่ห้ออื่นอีกเลยนะบอกเลยอะแล้วก็อีกอันนึง แปรงหัวพุ่มเป็นประโยชน์กับการคัดเบ้าก็ดี แปรงลักษณะนี้หนูนาเอาไว้คัดเบ้านี่คือ happy มาก แต่ว่าหนูนาเอาอันนี้ของ Real Technique Base Shadow Brush จะลง Shadow ก็ได้ แต่นารู้สึกว่ามัน tap เนื้อไม่ค่อยได้เยอะ ต้องเป็นแปรงแน่นเกิดจะเอามาแบบ tap เนื้อสี อันนี้นาเลยเอาไว้ทำให้หัวคิ้วฟุ้งๆ แล้วก็ contour จมูก จะได้จังหวะที่ดีมากแปรงอันนี้หมดไปแล้วนะคะกับ Best of Makeup in 2015 นะคะ ที่ผ่านไปบอกเลยว่าเป็นเครื่องสำอางทุกชิ้นที่หนูนาใช้และหนูนาอิน แล้วก็รักมากในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ต้องบอกว่ามีเยอะนิดนึง เพราะว่ามันเป็นปีแรกที่หนูนาทำเพราะฉะนั้นมีอะไรที่หนูนาอิน love ใช้ชอบหนูนาเอามาพูดหมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะสร้างงานหินให้กับตัวเองในการทำ Best of 2015 ในปลายปีนี้นึกออกปะเพราะว่าพวกนี้ก็ได้บอกหมดไปแล้ว ก็อาจจะต้องหา products ใหม่ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะชอบกันบางชิ้น เพื่อนๆอาจจะเคยใช้แล้ว แล้วก็ชอบเหมือนกัน บางคนก็อาจจะเอ้ยไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกๆ สิ่งทุกอย่างที่นะเอามาพูด หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสาวๆ ทุกๆ คนนะคะ ก่อนที่จะไปเลือกซื้อใช้ตาม ก็ขอให้ทุกคนมีสตินะคะ สิ่งที่หนูนาชอบ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ชอบกันทุกคน เพราะว่าเรามีความชอบที่ต่างกัน เราแต่งหน้าไม่เหมือนกัน ผิวเราไม่เหมือนกัน ลองดูเก็บเครื่องสำอางที่นาเอามาพูดให้มันเป็น choice ให้เพื่อนๆได้ลองไปศึกษาดูว่า ถ้าเกิดว่าเออชอบเหมือนกันก็ลองซื้อมาใช้ดูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูกันจนมาถึงท้ายคลิปนะคะ ยังไงถ้าดูแล้วก็ช่วยกด subscribe ให้หนูนาด้วยนะ แล้วก็กดไลค์ให้หนูนาด้วยนะคะ ทุกไลค์มีความหมายกับหนูนามากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้หนูนาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ